ใต้แป้น Story Slamdunk Contest นะครับหนึ่งในกิจกรรมที่คนยุค เก้าสิบ สองพัน เนี่ยชอบดูมากๆ ในยุค เก้าสิบ สองพัน มีเหตุการณ์น่าประทับใจหลายเหตุการณ์มากๆ วันนี้ผมจะมาเล่า Slamdunk Contest ในความทรงจำของผมนะครับ ตัวผมเองเนี่ยอาจจะไม่ทันดูสดในยุคสปุตเว็บที่เขาเป็นการ์ดตัวเล็กตัวจิ๋วแต่พลังกระโดดสุดยอดแล้วก็มีลูก dunk ที่น่าประทับใจ หรือไมเคิลจอร์แดน dunk จากจุดโทษ อันนี้ก็ยังเกิดไม่ทัน รวมถึงโคบี้ไบรอันตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เล่นบาสเท่าที่ควรนะครับ แต่ที่เริ่มดูจริงๆเนี่ยและ Impact จริงๆเนี่ยนั่นคือปี สองพัน ปีที่วินส์คาร์เตอร์ลงแข่งขัน Slamdunk Contest จำได้เลยว่าปีที่คาร์เตอร์ลงแข่งขันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกแรกนะการหมุนตัวเหมือนกังหันลมเนี่ยโอ้โห มันเป็นการ dunk ที่สวยงามมากๆ การจัดสรีระร่างกาย แล้วก็การโดดลอดขาไป dunk อันนี้ก็เวอร์มากๆ รวมถึงลูก dunk ที่เอาแขนค้างไว้ที่ห่วงจำได้เลยว่าในยุคนั้นเนี่ยใครก็พยายามเอาแขนค้างไว้ที่ห่วงตามวินส์คาร์เตอร์นะครับ นี่คือหนึ่งในจอม dunk ที่น่าประทับใจมากๆ แล้วก็เวลาคาร์เตอร์ dunk แต่ละลูกเนี่ยคนทั้งสนามเนี่ยเขาจะเฝ้าดูคาร์เตอร์ เกมวันนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนเกมการแข่งขัน Slamdunk Contest มันเหมือนเป็นเกมโชว์ของวินส์คาร์เตอร์นะครับ Slamdunk Contest ปีต่อมาที่น่าประทับใจเนี่ยนั่นคือปี สองพันสอง นะครับ ปีนั้นเนี่ยมันเป็นปีที่เจสันริชาร์ดสันเป็นแชมป์ Slamdunk Contest นี่คือหนึ่งในจอม dunk ที่ถูก underrate เจสันริชาร์ดสันเป็นคนที่ dunk ได้สวยแบบเป็นรองคาร์เตอร์แบบนิดเดียวเท่านั้นนะครับ การจัดตัวกลางอากาศรูปร่างไม่สูงมากแต่กระโดดสูงมาก ไม่ว่าจะการหมุนตัวเข้าไป dunk การโดดลอดขาผ่านใต้ห่วงเข้ามา dunk แต่ละลูกของเจสันริชาร์ดสันเนี่ยเรียกว่าเวอร์มากๆนะครับ ส่วนมหากาพย์ Slamdunk Contest ในปี สองพัน เนี่ยอยู่ที่ปี สองพันหก ถึงปี สองพันเก้า นะครับ ปีนั้นเนี่ยคนที่ผมประทับใจเนี่ยเริ่มแรกเลยนะ นั่นคือเนทโรบินสัน เนทโรบินสันได้แชมป์ในปี สองพันหก ลูกที่ dunk ประทับใจเนี่ยมีลูกเวอร์ๆหลายลูกมากๆ โยนชิงแป้นโดดเข้ามา dunk หรือว่าโดดสลับขาเข้ามา dunk รวมถึงลูกที่มันสร้างชื่อเขาเลยเนี่ยเขาเอาสปูตเว็บเนี่ยที่ได้แชมป์ในปี เก้าสิบ เนี่ยมายืนอยู่ใต้ห่วง แล้วตัวเขาเนี่ยโดดข้ามหัวสปูตเว็บเข้าไป dunk อันนี้คือคิวเลยเขาได้แชมป์ในปีนั้นเลย ปี สองพันเจ็ด มันเป็นการแข่งขันกันระหว่างเนทโรบินสันเดไวท์ฮาวเวิร์ดแต่มีม้ามืดอย่างเจอรัลกรีนมาปาดหน้าคว้าแชมป์ในปีนั้น ลูก dunk ที่น่าประทับใจของเจอรัลกรีนเนี่ยมี สอง ลูก ลูกแรกเนี่ยเขาเอาเค้กไปวางอยู่ที่ห่วง แล้วก็จุดไฟนะครับ และเขาเนี่ยโดดขึ้นไปค้างและเป่าเค้กก่อนจะยัดห่วงลงไป ในวินาทีที่ dunk เนี่ยทุกคนงงว่าเขาทำอะไร มันดูราบเรียบมากๆ แต่พอดูภาพช้าเนี่ยเห็นเขาโดดขึ้นมาค้างตัวแล้วเป่าเค้กแล้ว dunk ลงไปเนี่ยลูกนั้นเนี่ยได้ สิบ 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 นะครับ รวมถึงลูกสุดท้ายของเขาเนี่ยเขาถอดรองเท้าแล้วมาเซ็นชื่อตัวเขา และก็เหลือแค่ตัวเขากับถุงเท้า ซึ่งใครเล่นบาสก็จะรู้ดีว่าตัวเรากับถุงเท้าเนี่ยแค่วิ่งยังลื่นเลย แต่เจอรัลกรีนเนี่ยใช้ตัวเขาเนี่ยแค่ถุงเท้าเท่านั้นแหละ แล้วก็โดดขึ้นไป dunk นะครับ ปี สองพันแปด ปีที่มันมาก ปีนั้นเนี่ยดไวท์ฮาวเวิร์ดเนี่ยพยายามจะคว้าแชมป์ให้ได้ ตัวเขาเองเนี่ยสูงใหญ่เขาจะเสียเปรียบคนอื่น เขาพยายามเอาแป้นสูงก็แล้วมาโชว์พลังกระโดดก็แล้ว แต่ปี สองพันแปด เนี่ยลูกสร้างชื่อของดไวท์ฮาวเวิร์ดเลยนะครับ นั่นคือลูก dunk ซูเปอร์แมนเขาเนี่ยมีฉายาซูเปอร์แมนที่ออร์แลนโดเมจิกอยู่แล้ว เขาเปลี่ยนเสื้อในออก ถอดเสื้อแล้วก็เป็นเสื้อซูเปอร์แมนแล้วก็มีผ้าคลุมมา แล้วก็เพื่อนร่วมทีมอย่างเนลสันเนี่ยโยนบอลสูงๆดไวท์ฮาวเวิร์ดโดดมาจากเลยจุดโทษมานิดนึง แล้วโดดมาคว้าบอลแล้วก็ค้างตัวแล้วก็ปาอัดห่วงลงไป ด้วยชุดผ้าคลุมซูเปอร์แมน มันเลยทำให้เขาเนี่ยลูกนั้นเนี่ยคือคิวทั้งสนามเลย แล้วโมเมนตัมเนี่ยอยู่ที่ดไวท์ฮาวเวิร์ดหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็คว้าแชมป์ในปีนั้น ปี สองพันเก้า เนทโรบินสันกลับมาทวงแชมป์อีกครั้ง ปีนั้นเนี่ยมันเป็นซีรีส์การแข่งขันระหว่างเนทโรบินสันกับดไวท์ฮาวเวิร์ดเลยก็ว่าได้ดไวท์ฮาวเวิร์ดเป็นเหมือนซูเปอร์แมนแล้วนะครับ แต่เนทโรบินสันเนี่ยแสบกว่า รอบแรกเนี่ยเขาใส่ชุดนิวยอร์กนิกธรรมดา dunk แต่พอเข้ารอบชิงเนี่ยที่ไปเจอดไวท์ฮาวเวิร์ดเนี่ยเขาเปลี่ยนชุดนิวยอร์กนิกเป็นชุดสีเขียว และทั้งตัวเนี่ยใส่สีเขียวหมด เพราะว่าซูเปอร์แมนเนี่ยแพ้สีเขียวของคริปโตไนท์เขาเลยเนี่ยเอาคริปโตไนท์เนี่ยมายอกดไวท์ฮาวเวิร์ดกลับ และใน dunk ที่มันเป็น dunk highlight เนี่ยเขาเอาดไวท์ฮาวเวิร์ดมายืนอยู่ใต้แป้น และเนทโรบินสันเนี่ยโดดข้ามดไวท์ฮาวเวิร์ดเข้าไป dunk นะครับ มันเป็นการ dunk ที่ประทับใจมากๆ รวมถึงดไวท์ฮาวเวิร์ดเนี่ยก็เชียร์แฟนๆด้วย มันไม่เหมือนการแข่งขัน Slamdunk Contest มันเหมือนเป็นการทำโชว์ร่วมกันระหว่างดไวท์ฮาวเวิร์ดกับเนทโรบินสัน แล้วสุดท้ายเนี่ยเนทโรบินสันก็คว้าแชมป์ไป มันเลยทำให้ปี สองพันหก ถึงปี สองพันเก้า เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจมากๆ และเป็นซีรีส์ สี่ ปีที่มันมากๆนะครับ ส่วนปีที่น่าประทับใจอีกหนึ่งปีนะครับ นั่นคือปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย ปีนั้นเนี่ยคนเป็นแชมป์เนี่ยเป็นเบลคกริฟฟินหนึ่งคนที่น่าประทับใจในปีนั้นเนี่ยนั่นคือจาเวลเมกีนะครับจาเวลเมกีมีการเลื่อนแป้นบาสเนี่ยมาสองแป้น และเขาถือบาสสองลูกซ้ายขวาแล้วไป dunk ซ้ายขวาเนี่ย จริงๆ ลูกนี้มันโอเวอร์มากๆนะ แต่แล้วก็เป็นลูกที่น่าประทับใจแต่คนไม่ค่อยพูดถึง แล้วก็ส่วนแชมป์ในปีนั้นเนี่ยอย่างเบลคกริฟฟินโอ้โห ทั้งทรงพลังทั้งกระโดดสูงแล้วก็มาแรงมากๆในยุคนั้น ลูกที่มันโอเวอร์มากๆเนี่ยเขาปาบอลอัดแป้นเนี่ยแล้วโดดตามไปแล้วก็โดดไป dunk แล้วเอาข้อศอกค้างไว้ที่ห่วง ลูกนี้ก็ดูเวอร์มากๆ รวมถึงลูกคว้าแชมป์เนี่ยเขาทำได้ดีมากๆนะครับเขาเอานักร้องคอรัสมากลุ่มหนึ่งมาร้อง I Believe I Can Fly ให้เบลคกริฟฟิน ส่วนเบลคกริฟฟินเนี่ยเอารถมาจอดใต้แป้น แล้วมีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยโยนบอลจากใต้รถขึ้นมา เขากระโดดข้ามรถเก๋งแล้วก็ขึ้นมา dunk เนี่ยลูกนี้คือคิวเลยแล้วก็เป็นแชมป์ในปีนั้นนะครับ ส่วนความประทับใจสุดท้ายเนี่ยอยู่ในปี สองพันสิบห้า กับ สองพันสิบหก นะครับ นั่นคือปี สองพันสิบห้า ก่อน ปีนั้นเนี่ยแซคลาวีนลงมาแข่งขัน Slam Dunk Contest เขายังอายุ สิบเก้า เองนะครับ ปีนั้นเนี่ยลูกที่ประทับใจเลยคือลูกที่แซคลาวีนเนี่ยใส่เสื้อ Space Jam แล้วก็โดดอ้อมห่วงไปลอดขาแล้วกลับมา dunk เนี่ยโอ้โห ลูกนี้นั้นพลังกระโดดก็สวยลีลาการท้ายที่ประทับใจมากสุดเนี่ยนั่นคือปี สองพันสิบหก นะครับ การปะทะกันระหว่างแซคลาวีนกับอารอนกอร์ดอน อารอนกอร์ดอนมีลูกเวอร์หลายลูกมากๆ ลูกที่เขาเอามาสคอตมาหมุนรอบตัวแล้วก็วิ่งมาหามาสคอตแล้วก็หยิบบอลไป หมุนตัวแล้วก็ dunk ลงไปลูกนี้ก็โห โหดมากๆ รวมถึงลูกที่กระโดดข้ามหัวมาสคอตแล้วก็ behind the back แล้วก็มา dunk ผมมองว่าลูก dunk ของแอรอนกอร์ดอนลูกนี้มันเป็นตำนานของ เอ็น บี เอ เลยก็ว่าได้ แล้วก็ปีนั้นเนี่ย ไม่อยากจะพูดว่าเขาก็ควรได้แชมป์เช่นกัน ส่วนแซคลาวีนใช้ความกระโดดสูงโดดจากเส้นปะมาลอดขาง้างมา dunk ก็เรียกว่าทำได้ดีเช่นกัน แต่ลูกที่แอรอนกอร์ดอนแพ้นะครับ เขาโดดเข้ามาแล้วดึงบอลลงล่าง แล้วก็ง้างบอลลงล่างแล้วก็กลับมา back dunk เนี่ย ลูกนี้ก็ควรจะได้ ห้าสิบ เต็มเช่นกัน แต่กรรมการเนี่ยเลือกให้แค่ สี่สิบเจ็ด สุดท้ายแล้วแซคลาวีนปาดหน้าคว้าแชมป์ในปีนั้น ในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ย dunk ปี สองพันสิบหก เนี่ยมันที่สุด และก็คนได้แชมป์เนี่ยถ้าส่วนตัวนะครับ ผมเลือกไม่ถูกเลยว่าใครจะเป็นแชมป์ คุณลองบอกผมหน่อยว่าใครควรเป็นแชมป์มากกว่ากัน แต่ในความคิดเห็นเนี่ยแอรอนกอร์ดอนก็ทำได้ดีมากๆ แซคลาวีนก็ไม่มีที่ติ นี่คือ dunk ในความทรงจำแต่ละปีเนี่ยมี dunk น่าประทับใจเยอะมาก มี dunk ไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือว่าคุณนึกถึงเนี่ยแล้วก็ประทับใจคอมเมนต์บอกกันครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ